สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเรื่องของการ Reset นะครับ ในส่วนของ ตัวนี้นะครับ Maintenance Unit A นะครับ แล้วก็ Maintenance Unit B นะครับ ซึ่ง status เนี่ยอาจจะลดลงนะครับทำให้อาจจะตกใจได้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้อยู่สามารถ Reset ได้นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ครับ Epson AL 320DN นะครับ วิธีการนะครับทำอย่างไรนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นกดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มนี้ นะเมื่อกดเข้าไปนะครับ ให้ท่านหาในคำว่า System Information นะครับ จากนั้นกดเข้าไปครับSystem Info โทษนะครับ เอาใหม่นะครับ กดปึ๊บนะครับ แล้วก็เข้ายัง System Information นะครับ เข้า Report นะครับ เข้า Supply นะครับ กดนะครับดู ว่ามีค่าของ Maintenance A อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับค่า Maintenance A นะครับ ตอนนี้ก็ยังใกล้ full อยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการรีเซ็ตนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนมายัง Command Setting นะครับ เลื่อนมายัง Reset Menu นะครับ Reset Menu นะครับ จากนั้นเข้ามายัง Reset Maintenance A หรือ Maintenance B นะครับ เลือก Maintenance A ก่อนครับ จากนั้นกด Yes จังหวะนี้จะใช้ประมาณ 7 นาทีนะครับ จังหวะนี้จะใช้เวลา 7 นาที เครื่องจะปิดและเปิดเครื่องใหม่อัตโนมัติ ใช้เวลาประมาณ 7 นาทีนะครับ ในการ warm up ต่างๆ ในเครื่องนะครับ